นะผมวันนี้จะมาแจก CMD KENNY นะผมก็เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น CMD KENNY V2 นะครับผมก็ใครที่คอมแรงก็ปรับเป็น High APS นะครับผมใครที่คอมสเปคต่ำก็ปรับเป็น Low APS นะส่วนผมว่าจะติ๊กอันข้างบนนะครับ อ่ะพอเราติ๊กอย่างนี้ปุ๊บคือรันค่าเรียบร้อยนะครับ ก็ลองไป test ดูนะครับผมว่าเป็นไงนะ
ฝากร้าน XY Store จำหน่าย CMD Reshade ราคาเริ่มต้น 50 บาท คุณภาพดีแน่นอน มีหัวแข็งตัวไหลและอื่นๆ อีกมากมายให้เลือก จากร้าน XY Store มีปัญหาติดต่อได้ที่ Discord นะครับ
เยอะจังวะไอ้เหี้ยกูรู้สึกเหมือนคอนโดลอนโดเลยว่ะไอ้แม่ คุยกูไม่สนหรอกไอ้สัตว์กูได้ตังค์เหมือนเดิมเลยไอ้แม่ไอ้เหี้ย กูไม่เอ่ยชื่อใครในเพลงรอเจอตัวจริงกูยิงแม่งแสกหน้ามึงไม่ใช่พี่ใช่เพื่อนกูนะไอสัตว์มึงแค่คนแปลกหน้ามึงคิดว่าถึงเวลาชายพอเจอเอาไว้เย็ดแม่มืดแปดด้านและคนแถวนี้เขารู้กันดีเย็ดแม่เอาไว้แม่งแดกยากไอ้เก่งแต่เม้นมึงเก่งแต่พี่ไม่น่าหีกูไม่กลัวมึงหรอกอยากมีเรื่องกับกูมึงไปนับมามึงมีกันกี่กระบอกกูไอ้แบงค์ไอ้โอไม่โดนในกุลกูมีมากกว่าสี่กระบอกในคอมเมนต์มึงด่าในบัญชีไม่มีสักบาทพวกลูกอีดอกปืนมึงไม่เคยจับเสือกทำรู้มากเสือกทำเป็นปากดีตอนแรกกูไม่อยากมีเรื่องแต่ทำไงได้พวกเฮียนี่อยากมีเห็นที่คอที่หูที่นิ้วกูรู้ว่าพวกแม่งอยากมีแต่กูไม่จำเป็นต้องตบยาหรอกเย็ดแม่ถ้าใจกูอยากยิงเพื่อนกู YNB พี่กู EBK เย็ดแม่นิวดอนธานีไอสัตว์ไม่ใช่เซิร์ฟ GTA โดดลงมาจากรถเพื่อนกูพร้อมจะสเปรย์บอกกูหลุดเมตอนกูเล่นคอนเสิร์ตมึงไม่มาถามละไอ้เวนคุยด่ากูในเมนแต่ชีวิตจริงขอเงินพ่อแม่ไอสัตว์ไอ้มึงแม่งโคตรจะเลวเลยเหี้ยกูไม่ได้เก่งกันแค่ในเพลงบอกว่ากูไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้ไอสัตว์ไม่ดูตัวเองเลยเหี้ยบอกกูติดยาบอกกูผอมตอนที่ปืนกูขึ้นลำอย่าให้เห็นมึงทำหน้าหลอนครั้งที่ออกกันไปข้างนอกพวกกูพกมากันมากกว่าสองแต่กูไม่ได้อยากยิงคนแต่ถ้ามึงเสนอกูก็สนองดิสัตว์ว่ากูเอาปืนจ่อหัวเพื่อนกูไม่ทำหรอกเพื่อนตัวเองแต่ถ้าเป็นมึงนั่นก็อีกเรื่องอย่าให้พวกกูต้องได้บ้าไอสัตว์เดี๋ยวมือกูเปื้อนเลือดแม่กูเบื่อพวกรู้มากแต่ว่าชีวิตจริงไม่ได้เรื่องไว้เหี้ยไอ้แบงค์มันบอกว่าลูกก้าวมันอยากวิ่งกูฝึกมามากกว่า